ไงเพราะว่าในสภาวะโควิดเนี่ยพูดถึงว่าร้านค้าร้านอาหารเนี่ยยังยังคงอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับจากนี้ไปเนี่ย
ครับก็ นามของสมาคมร้านอาหารสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับในภาวะโควิดอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามที่จะกระตุ้นโดยเฉพาะในภาคของราชการนะฮะโดยที่ ภาคราชการเนี่ยก็จะจะมีโครงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะฮะกระตุ้นการใช้สอยจับจ่ายของร้านอาหารได้เยอะพอสมควรนะครับก็เมื่อกี้ก็นำเรียนทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่า ถ้ามีโครงการอะไรที่สามารถที่คนเชียงใหม่อ่ะมีกิจกรรมอาทิเช่นว่าอย่าง ลอยกระทงที่จะถึงนะครับแล้วก็รวมทั้ง งานปีใหม่เขาดาวนะฮะรวมทั้ง ล่าสุดก็คือการจัดการประกวดนางสาวไทยนะครับซึ่ง การทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการกระตุ้นให้คนนะออกมาจับจ่ายรวมทั้งทำให้คนต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง ภายในประเทศเท่านั้นนะครับก็ จะมองเห็นว่าเอ๊ะเชียงใหม่มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะนะก็นำเรียนท่านผู้ว่าไปว่าเออถ้ายิ่งมีกิจกรรมเยอะก็ยิ่งทำให้กระตุ้นการจับจ่ายของคนนะครับอย่างสังเกตได้ว่าเชียงใหม่เราเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยเราเป็นจังหวัดน่าจะเป็นต้นๆของของประเทศไทยเลยนะฮะ เมืองท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยเราน่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยได้มากนะฮะโดยเฉพาะร้านอาหารเองเนี่ย เราดูแล้วเท่าที่เราดูในสมาชิกของเราเนี่ยนะฮะก็ ร้านที่แย่ๆนะได้กลับมาถึง เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะร้านที่ดีก็ดีไปเลยนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทางทางทางภาครัฐเลยนะฮะว่าช่วยกระตุ้นโครงการต่างๆนานาที่เกิดขึ้นไม่ว่าเราเที่ยวด้วยกันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับแต่อาจจะ โฟกัสไปที่เรื่องของการที่ว่าจะต้องมามาชิมชอบใช้มาใช้ร้านอาหารเลยนะฮะมันต้องไปไปโรงแรมแล้วนะครับมาร้านแจกมากินร้านอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ผู้ประกอบการเชียงใหม่ถือว่าเยอะมาก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านนะครับ
ครับอยากอยากให้พูดถึงว่าของสมาคมเนี่ย
ครับ คือร้านกรุ๊ปรับกรุ๊ปทัวร์นั่นแหละนะฮะรวมทั้งร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนะครับที่ปิดตัวไปนะครับส่วนใหญ่นอกนั้นก็ ก็กลับกลับมาเปิดเหมือนเดิมครับผม ที่ภาครัฐเขา ดำเนินการอยู่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะพูดจบไปเลยครับ
ปัจจุบันเอ่อร้านอาหารที่